พี่ก้องไปไหนอ่ะ
ครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาหา ไม้ไผ่นะครับ ไป หลามไข่ตุ๋นนะครับ ซึ่ง หลักๆก็ต้องเป็นไม้ไผ่เรามาฟันไม้ไผ่กันครับจะไปเลือกบ้องก่อนว่าจะเอาอันไหนดีนะครับ เดี๋ยวตามมาส่วนวิธีการทำทำไงงั้น เดี๋ยวก็มาทำพร้อมๆกันนะครับ
ที่พูดนี่เคยทำไหมเนี่ย
ยังนะจี
<laughs>
เดี๋ยวลองดูครับลองดูเนาะเดี๋ยวลองดูลองทำหาไม้ไผ่ก่อนอันดับแรก เออ ใช้ขนาดไหนกันวะเนี่ย เยอะอ่ะ รอคำนี้เลยไม่ดีนะ <laughs> กินได้หลายคนดี
เขาต้องใช้บ้องที่มันกวงๆเยอะๆอ่ะพี่ ต้องบ้องกวงๆเออใช่
วงเยอะไม่อยู่ตรงปลาย เราได้วัตถุดิบไปทำแล้วนะครับวันนี้ ของแถมนะครับ
อะไร
แต่ไม่รู้มันตัวอะไรนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูมันโผล่หัวมานิดนึงนะครับ นี่นี่นี่ ไอ้ แหมันคือตัวอะไรไม่รู้ เห็นไหมนะเอาถือมีดไป เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะ นี่อยู่ไหนไหมนะเดี๋ยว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  อยู่ตรง โอ้ย นี่นี่นี่ นี่เห็นนะครับ เนี่ยเห็นหัวมันยัง เนี่ย คืออะไรไหมนะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ย มันคืออะไร ใครบอกได้ช่วยบอกที นี่ครับ เห็นไหมนะ เดี๋ยวเราจะไปเป็นวัตถุดิบของเรานะครับสำหรับในการทำอาหาร
ก้างอะไร
ทำ ไม่เอาล้อเล่น ขึ้นไปตัดยอดนะครับเพราะแม่บอกว่ายอดข้างบนมันจะกวงเราจะปีนไม้ไผ่ขึ้นไปตัดกันนะครับ นะ
เหรอไม่ต้องปีนมั้งเนี่ยแม่ตัดแล้ว
อ้าวเหรอ
เนี่ย
อ้าว
มั่วมาก
อ๋อนึกนึกนึกที่แรกนึกว่าแม่จะปีนขึ้นไปตัดยอดให้เพราะเสียดายนะครับอ๋อเขาตัดที่โคนเลยนะครับ
นี่ไง
อ๋อครับตัดแล้ว เราจะมาดูกันที่ครับว่า บ้องจะได้ไหมนะ ของผู้เชี่ยวชาญชำนาญการนะครับ อ่า เรามีเทคนิคนะเวลาตัดละ โยกเยกเออ
อ๋อ มันจะกวงๆอย่างนี้เหรอใช้ได้อะ
เดี๋ยวก็ อืม
อ่าต้องกวางใหญ่ๆหน่อยเนาะ
อือฮึ
ที่มันรีบไปนิดนึง
อ่า นี่มันจะกวงนี้ครับ กวงอย่างนี้นะครับ นี่
อืม ฟันเป็นอ่ะนะ
เอาแบบนี้ เมื่อก่อนทำอะไรกิน เมื่อก่อนเผาข้าวหลามนะ เราจะ ทำนะครับที่หลามไข่กันนะครับโดยเราจะเจาะตรงนี้ตรงกลางสองด้านนะครับก็เปิดนะครับ เรามาลองทำดูกันนะครับ
อ๋อ อันนี้ไปด้านสอง
ได้ครับ
จะเปิดนั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะใช้ครึ่งเดียว
อุ้ยมีอะไรวะ
อะไร
ไม่มีนะ
โอ้ยตกใจนึกว่างู
อืมงูมัน ครับเดี๋ยวเราก็จะงัดมันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราแต่งอย่างนี้นะ นี่เราจะงัดฝา นี่ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยเราก็จะเอาไข่ใส่ในนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวฝาปิดนี่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทำหลามไข่กันนะครับ
หลามไข่อะไรอ่ะ
ไข่ตุ๋น ได้ไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ เราจะไปเอา ผักสวนครัวเราจะไปทำไข่ตุ๋นนะครับวันนี้เรา
ไข่ตุ๋นอะไร
จะเอา ไข่ตุ๋นอะไร
ไข่ตุ๋นอะไร
ไข่ตุ๋นกระบอกไม้ไผ่
โอ
เราจะลอง้ทำดูเนาะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว เอาผักชีนะครับหอมผักอะไรก็ใส่ใส่เพิ่มเนาะมันจะ แซ่บๆ อันนี้ผักของเราเอง
อืม
เดี๋ยวเราเอาเราต้นหอมกับผักชีนะครับ จะเป็นไงก็ไม่รู้เด้อโอ้โห เดี๋ยวต้นหอมสักต้น เนาะ นี่หอมปลูกเองนะครับ ไม่ได้ปลูกเองหรอกแม่ยายปลูกไว้ให้ นี่พอแล้ว อันนี้คือต้นหอม
รู้แล้ว
อ้าว นึกว่าไม่รู้จักเนาะอ่าไปก็เป็นผักชีนะครับผักชีอยู่นี่ นี่เราจะมีหมดทุกอย่างนะครับ นี่เอาผักชีไปน้อยๆก็พอเนาะ นี่ครับ เอาสักหน่อย ต้นไหนเดียว นี่ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะมา
ทำตรงไหนอ่ะ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยว
ไม่ต้องไอ้นี่เนาะไม่ต้องใช้ไม้แง้มแล้ว
อ่าต้องบาดอ่า
นี่
เราจะโพงตรงนี้นะครับ
เน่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 พง ใช้พงนี้ได้เลย เด็ด
เด็ดเราก็จะเอาเนี่ยวางอ่า นี่ประมาณนี้
เออเด็ดเลยแจ่ม
เราจะทำตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เราจะก่อไฟตรงนี้เลยนะครับ โอเค หาฟืนมาก่อไฟสักครู่
เอ้ยเว้ยไปเก็บไม้หลัวมาจากไหนนะ
อ่อนพุ่นน่ะถึงว่ายื่นน่ะ เอาเกยนั่นเลย
อืม นี่ เตรียมก่อไฟ
อ่าเดี๋ยวจะเตรียมก่อไฟกันนะครับโอเค ครับก็หากิ่งไม้แห้งมานะครับ โอเค แล้วจะก่อไฟไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปหลามไข่กันละนะครับ ก็จะเริ่มใส่ไข่อ่ะ นะ
ไงเตรียมไปแล้ว
เตรียมมาแล้วโอเค อ่ะ ไปเอา สมาชิกออกก่อนดิเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับอันนี้ไม้ไผ่เราผ่ามาเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ก็จะมีรูอยู่เห็นไหมครับมีรูสองข้างเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทนะครับเราก็จะมาตอกไก่และไข่เลยนะครับ อ่ะ สักสามลูกนะครับลองดูอุ้ยอ่า โอเค อ่ะไม่พอสี่ลูกไปเลย
ช่องมันยาวไหม
ช่องมันยาว โอเคสี่ โอ เค อ่ะเราจะตีไข่นะครับเนี่ย ตีไปเลยนะครับ เราจะใส่เกลือนิดนึง อ่าเราใส่รสดีนิดนึงนะครับ อ่าเพื่อความอร่อยนะครับ
อันนี้ตีตีให้อย่างเงี้ยเหรอ
อืมตีมันเข้ากันครับ
คนคน
ชีนะครับ เราก็จะใส่นะครับแล้วแต่เลยผักมีอะไรก็ใส่ไป โอเค
ใส่ต้นหอมผักชีไป
นะครับ ครับ คน อ่าเสร็จแล้วครับอ๋อไข่ตุ๋น ต้องใส่เติมน้ำนิดนึง นี่ครับเติมน้ำนิดนึง โอเค อ่ะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาไปตั้งไฟแล้วนะครับ โอเค ก็จะเอาฝาปิดนะครับเอาไปตั้งไฟกัน โอเค มานี้ปึ๊บ
นานเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ไม้เรามันหนา
ไม้ อืมไม้หนา
มีไม้ก็อย่างนี้ระหว่างรอก็
กินมะขาม
กินมะขาม ลองชิมมะขาม
อุ้ยอร่อย
กินอะไรกันนะ
มะขามจากต้น
มะขาม
ระหว่างรอ
อืม
อืมแซ่บ
จิ้มกับกะปิอะ
ใช่
เอาทำไมมันเป็นสภาพเนี้ย
จากเตาเผาเรากลายเป็นเตาอบไปเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไฟมันแรงลมไม่ใช่ไฟแรงลมลมมันแรงเลยตีไปทำเตาอบซะเลย
ลม
นะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าเตาอบไข่จะเป็นยังไง นะครับ น่าจะดีนะครับดู เตาอบ ดูครับ กำลัง โอ้ดูดู ดูข้างในครับเดือดสู้สู้สู้แล้วเมื่อกี้ไม่เดือดสักทีนะครับ เนี่ย ครับเราจะมาลองดูกัน แอบดูเตาอบของเราครับ นี่ ไข่ฟูออกมาแล้วแต่จะเป็นไงไม่รู้ รู้สึกว่าจะใส่น้ำเยอะตัวนิดนึงนะครับโอ้ไฟไหม้แล้วนะครับ สุกแล้วมั้งเนี่ยอุ้ยไหม้แล้ว เปิดเตา ร้อน ร้อนแล้วเนี่ยใครห้ามมาถูกนะลูก ร้อนไหมเนี่ย
เหรอ
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยข้างล่างไหม้หมดแล้ว
โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มันยอดมาก
จะรอดไหมเนี่ย
จะกินได้ไหม ดูกันนะครับเป็นยังไงช
โอ้
ี
ยหอมหอม
กลิ่นโคตรหอมเลย
แต่ว่า
หอมไม้ไผ่ข้างนั้นแม่งรีบ
<laughs> ไม่รีบ
เออแต่ข้างนั้นสวย
โอ้ย
นี่ ชิมชิมชิมต้องลอง
เราจะมาชิมกันนะครับ อ่ามะขามเธอไปฉันไม่กินแล้วมีไข่แล้ว
กินไง กินหอมใบตองมากเลยอะ
พนักงาน รอชิมเพียบเลยนะครับ เราจะมาชิมกัน
กินหอมใบกินหอมไม้ไผ่มากเลยอะ
กินก่อน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อุ้ย
อุ้ย
อืม ร้อน
ร้อนลูกค่อยๆค่อยๆ
ไข่
ร้อน
เป่า
เป่าก่อน โอ้
กินหอมไม้ไผ่
หอม
เนี่ยเริ่มนะ กลิ่นโคตรหอมเลย
มันจะหอมกลิ่นผักชีหอมกลิ่นไม้ไผ่นะครับ อืม
เหลือกินกินข้าวไหมนี่
อืม โอ้แบ่งให้แม่กินนะ เป่าเป่าด้วยเป่าด้วย
นั่นเลย แบ่งให้แม่ก่อนดีกว่า
ครับก็ เนี่ยครับหลามไข่ตุ๋นนะครับก็ออกมาประมาณนี้เนาะ
โอ้ยจะหมดแล้วแบ่งให้แม่ให้มังนา
ก็จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เหลือไว้ให้มังนา
คนถ่ายก็อยากกินนะให้คนถ่ายมาชิมบ้างนะครับอ่ามามาแล้วขอกินอีกคำนึง
อร่อย
อืมกินกับผักที่เหลืออร่อย
ทำไหมชิมบ้าง
ครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ เป็นนะเผื่อเราไปอยู่ในป่าไปแล้วก็ได้ รู้ว่าวิธีทำว่าทำไงเนาะก็แค่เอาหาไม้ไผ่ ครับเอาสามบ้องหลักๆคือสามบ้องเนาะตัดสามบ้องเอาบ้องกลางก็ เลาะอันกลางเหมือนเป็นอ่องเป็นถ้วยเนาะแล้วก็ตีไข่ใส่เครื่องปรุงรออะไรมีถ้าไม่มีแล้วก็เอาไข่อย่างนั้นอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ ทำ ย่างไฟหลามไฟจนสุกนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วครับครูก้องกับเด็กๆก็ไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ครูก้อง ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
กินต่อดีกว่า
น่ากินต่ออีกแล้วโอ้โหคนถ่ายไม่ได้กินนะ เดี๋ยวทำใหม่โอ้โห อืมนี่น่ะอืมแห้งๆเป็นไงไหมไปให้คุณแม่ไปชิม อืมไป